สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรวานิชพงษ์พันธ์พี่หลุย หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรวปอหกห้ารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 โดยนำแนวคิดและสาระความรู้ของนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรมานำเสนอเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ร่วมกันครับประเด็นสนทนาในวันนี้ การแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินของของรัฐซ้อนทับกันด้วยแผนที่ One Map มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน เลิกสับสนกับแนวเขตด้วยแผนที่ประเทศไทยหนึ่งเดียวครับ วันนี้รายการคิดเพื่อชาติได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ นโยบายที่ดินแห่งชาติสคทช สำนักนายกรัฐมนตรีดร.รวีวรรณ ภูริเดชหรือพี่ติ๊กวปอหกห้าขอต้อนรับท่านสู่รายการคิดเพื่อชาติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หลุยสวัสดีค่ะ
พี่ติ๊กครับ ปัญหาสำคัญของการบริหารจัดการที่ดินของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติสคทช หนึ่งในนั้นก็คือปัญหาแนวเขตที่ดินของรัฐซ้อนทับกันไม่ทราบว่าปัญหานี้เกิดขึ้น มาได้อย่างไรนะครับและก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ อันนี้จริงๆก็เป็นหนึ่งในภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะคะ หรือว่าสคทช ซึ่งเราเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นใหม่นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินของประเทศในหลายๆด้านนะคะ เช่นนะคะ ในเรื่องของการที่เกษตรกรหรือคนยากจนเนี่ยไร้ที่ดินทำกินนะคะ หรือว่าปัญหาจากความไม่เป็นธรรม เรื่องว่าอยู่ก่อนหรืออยู่หลังนะคะ อย่างเช่นที่พูดกันเยอะๆ ไม่ว่าป่าลุกคนหรือว่าคนลุกป่านะคะ
ครับ
ส่วนอีกงานหนึ่งที่สำคัญเลย จริงๆมันเป็นปัญหาระดับประเทศเลย ก็คือเรื่องของแนวเขตที่ดินของรัฐเนี่ยซ้อนทับกันนะคะ จะเห็นว่าปัญหาเนี้ยไม่ใช่ปัญหาที่กระทบต่อกับประชาชนอย่างเดียว ยังกระทบกับหน่วยงานระหว่างรัฐกับรัฐด้วยกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ส่งผลต่อประเทศ เพราะประเทศจะเดินหน้าไม่ได้ เนื่องจากว่าคล้ายๆกับว่าเรามีทรัพย์สินอยู่ที่ไหนเรายังสับสนกันอยู่นะคะ พี่หลุยคะ เอ่อ ประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีขนาดแค่ สาม ร้อยยี่สิบ ล้านไร่นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเรารวมตัวเลขนะคะจากหน่วยงานของรัฐเนี่ยทั้ง เก้า หน่วยงานที่ดูแลผืนแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ยเรารวมกันแล้วเนี่ยได้ ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านไร่นะคะ ก็แปลว่าเรามีขนาดประเทศไทยเนี่ยใหญ่เกินความเป็นจริงเนี่ยถึง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านไร่เลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเลยนะคะ ทั้งกระทบกับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับรัฐด้วยกันเองนะคะ กับรัฐกับประชาชนนะคะ จึงอันนี้การทำแผนที่ หนึ่งต่อสี่พัน ขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นฐานเนี่ยของประเทศในในลักษณะของแผนที่หนึ่งเดียว หรือว่า One Land One Law เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ
อืม ตัวตัวรากเหง้าของปัญหาเลยเนี่ยก็คือเอ่อสมัยก่อนเราอาจจะเอ่อต่างคนต่างทำต่างหน่วยงานกันแต่ละหน่วยงานก็ทำของตนสเกลที่ใช้มาตราต่างๆเนี่ยมาตราส่วนก็อาจจะแตกต่างกันไป
อืม อืม ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับ
เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะไม่ทันสมัยนะคะ ก็จะทำให้แผนที่ที่เราใช้เนี่ยเรียกว่าสเกลหยาบ อย่างเช่น เอ่อ หนึ่งต่อสองแสนห้านะคะ หรือว่า หนึ่งต่อห้าหมื่นนะคะ ซึ่งทำให้เวลาเราขีดเส้นในแผนที่เนี่ย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยยังทำด้วยมือนะคะ จะทำให้ว่าหลายหน่วยงานนี้มีแผนที่ของตัวเอง มีแผนที่หลายฉบับ ทำให้เวลาเรานำมาต่อกันเนี่ยแผนที่ไม่แนบสนิทกันก็จะเห็นว่ามีแกปนะคะ หรือแผนที่เนี่ยซ้อนทับกันได้ด้วยเนื่องจากว่าเรามีกฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดการที่ดินของประเทศเนี่ยหลายฉบับนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในคราวนี้เราจึงมาใช้ในสเกลที่ละเอียดก็คือสเกลหนึ่งต่อสี่พันนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้มีประสิทธิภาพเพื่อเพื่อเป็นเหมือนกับแผนที่พื้นฐานของประเทศไทยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเราเอ่อรวมไปถึงขอบเขตพื้นที่เอ่อ ชายแดนด้วยไหมครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะรวมแผนที่ทั้งประเทศไทยเลยนะคะ ทั้ง สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ของประเทศไทยที่ดูแลโดย เก้า หน่วยงานนะคะ ซึ่งในส่วนที่เป็นพื้นที่ของรัฐเนี่ยก็จะดูแลโดยกรมธนารักษ์นะคะ
ครับ
ในส่วนทั้ง เก้า หน่วยงานเนี่ยก็จะที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีทั้งกรมป่าไม้นะคะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมพัฒนาที่ดินนะคะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กรมส่งเสริมสหกรณ์ แล้วก็สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม แล้วก็หน่วยงานที่ เก้า ก็คือกรมที่ดิน ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นทั้ง เก้า หน่วยงานเนี่ยนะคะ ก็จะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อสุดท้ายเนี่ยเราจะมีแผนที่ที่ทั้ง เก้า หน่วยงานเนี่ยใช้เป็นแผนที่ฉบับเดียวกันค่ะ
ครับคราวนี้ในส่วนของสคทชเองเนี่ยเอ่อกำเนิดมาได้อย่างไรครับพี่
ค่ะ อันนี้ก็เรียกได้ว่ากำเนิดมาเป็นน้องใหม่เลยนะคะ ในส่วนของสำนักงานคทชเนี่ยเราเพิ่งมีอายุได้ สอง ปีนะคะ เพราะว่า วันสถาปนาคือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดที่หลังนะคะ เกิดที่หลังพรบคทช
ครับ
นะคะ พรบคทชเนี่ยเป็นกฎหมายแม่ หรือว่าพระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเนี่ยมีขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะพี่หลุย เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวพระราชบัญญัติคทชเนี่ยกำหนดให้มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ ก็คือคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ซึ่งจะมีภารกิจหนึ่งในภารกิจหลักก็คือเรื่องของแก้ไขปัญหาที่ดินซ้อนทับกันนะคะ หรือว่าทำแผนที่ หนึ่งต่อ สี่พัน เนี่ยให้แล้วเสร็จนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือต้องประกบมาด้วยกัน ก็คือเสนอต่อครม.เพื่อลดข้อขัดแย้งระหว่างกฎหมายหรือระเบียบต่างๆ ซึ่งเรามีกฎหมายด้านที่ดินเนี่ยมากกว่า สองร้อย กว่าฉบับนะ แล้วก็หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานหลักทั้ง เก้า หน่วยงานอย่างที่ได้คุยกันนะคะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นจึงทำหน้าที่เป็นคนกลางนะคะ ที่จะพิจารณาในเรื่องของการมีข้อขัดแย้งระหว่างกฎหมายเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเสนอแต่คณะต่อคณะกรรมการคทชค่ะ
ครับ อยากให้พี่ติ๊กช่วยยกตัวอย่าง เอ่อ ประเด็นปัญหาที่มีเรื่องของการซ้อนทับกันที่เป็นเคสใหญ่ๆ
อืม
ที่ เอ่อ จะต้อง
อืม
เอ่อ มีคนกลางในการช่วย เอ่อ ประสานหรือบูรณาการต่างๆ เพื่อให้ เอ่อ การจัดการในเรื่องของที่ดินนั้นลงตัวครับ
ค่ะ ก็ตามที่เป็นข่าวมาในระยะช่วงนี้นะคะ ก็ในในกรณีของ One Map กลุ่มที่สามนะคะ ในกรณีของจังหวัดโคราชในเรื่องส่วนของทับลานนะคะ ที่เราได้เคลื่อน เอ่อ เข้ามาในสู่สู่พิจารณาของกลุ่มสามแล้วเนี่ย อยากเท้าความไปนิดนึงอะนะคะ ว่าในส่วนของคทชเนี่ยเรามีอนุกรรมการที่เรียกว่าอนุกรรมการ One Map นะ ซึ่งโดยตำแหน่งเนี่ยจะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน แล้วก็มีฝ่ายเลขาอยู่สามทีมหลักนะคะ ก็คือ เอ่อ สำนักงานปปท.ก็คือป้องกันและปราบปรามทุจริตนะคะ ทางกรมแผนที่ทหาร แล้วก็สคทช.นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับฝ่ายเลขาในส่วนของ One Map นะคะ ทั้งในเรื่องของ เอ่อ คณะทำงานที่จะกำหนดหลักเกณฑ์นะคะ คณะทำงานที่ด้านเทคนิคโดยกรมแผนที่ทหาร แล้วก็ทางด้านนโยบายที่จะเสนอนะคะ เราก็ทำงานเพื่อเร่งเรื่องนี้นะคะ เราจึงแบ่งกลุ่มการทำงานของ One Map เนี่ยเป็น เอ่อ เจ็ดกลุ่มนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็คืออยู่ที่กลุ่มสาม กลุ่มละ สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ
ครับ
ในกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกรุงเทพปริมณฑลนะคะ แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะคะ เราก็ได้ผ่านความเห็นชอบของครม.แล้วนะคะ พอมาถึงกลุ่มที่สามเนี่ยมัน มันเริ่มยากอะพี่หลุยก็คือมันจะมีจังหวัดใหญ่ๆอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ เอ่อโคราชเนี่ยซึ่งมีพื้นที่ก็คืออุทยานทับลานนะคะ ซึ่งเราก็ยึดตามหลักเกณฑ์ของการพิจารณาเรื่องของทำเส้น One Map นะคะ การพิจารณาเส้น One Map เนี่ยเขามีหลักเกณฑ์ สิบสาม ข้อนะคะ ซึ่งจะดูเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยนะคะว่ากฎหมายใด ดูเรื่องศักดิ์ของกฎหมาย ดูเรื่องของไทม์ไลน์การประกาศก่อนและหลัง เพราะฉะนั้นเรียกว่าเกณฑ์ สิบสาม ข้อของ One Map เนี่ยก็จะใช้ทั้งประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็ต้องคิดแบบไม่ใช้ดุลพินิจนะคะ ในส่วนของหลักเกณฑ์ One Map สิบสาม ข้อเนี่ยก็คือว่าเราว่าไปตามเหมือน เอ ไอ คิดเลยพี่หลุย ก็คือว่าไปตาม step ถ้าอันนี้ป่าสงวนซ้อนทับกับสปก.ให้ดูอะไร มันก็จะมีหลักเกณฑ์ทั้ง สิบสาม ข้อที่ครม.วางไว้นะคะ เพื่อลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะคะ อันนี้ก็ เราก็เคลื่อนตัวมา แต่พอมาถึงกลุ่มที่สามเนี่ยนะคะ มันเริ่มมีปัญหายกตัวอย่างเช่นในส่วนของกรณีทับลานเลยละกันนะคะ ถ้าเรา จำได้กันนะคะ หลายท่านก็คงจำได้ว่าทับลานเนี่ยเรา เราเปิดประกาศพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ สองพันห้าร้อยหก นะคะ เรามีการประกาศพื้นที่ป่าสงวนนะคะ ในเวลานั้น ต่อมานะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยเราก็มีการกำหนดพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อให้ราษฎรเนี่ยมีที่ดินทำกินนะคะ ก็กำหนดพรดกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ หรือว่าสปก.นะคะ ประกาศไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ ในช่วงเวลานั้นนะคะ ในบางส่วนของที่ปัจจุบันนี้ยังเป็นอุทยานทับลานนะคะ และต่อมานะคะก็ในขณะนั้นยังเป็นกรมป่าไม้นะคะ ก็ได้มีการประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติทับลานขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็จะเห็นว่า ในส่วนของซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้ตัดออก เราไม่ได้ตัดส่วนปี หนึ่งแปด ที่ตัดให้สปก.ไปแล้วเนี่ยออก จะทำให้ถูกพื้นที่สปก.ที่ราษฎรอยู่เนี่ยถูกรวบเข้ามาอยู่ในอุทยานไปด้วย ซึ่งตอนนี้ก็เกิดปัญหาละ การซ้อนทับระหว่างสปก.กับอุทยานแห่งชาติ ต่อมาได้มีมติครม.เพื่อเราแก้ไขปัญหาเรื่องของความมั่นคงนะคะ ปัญหา ความยากจนในอดีตเนี่ยก็มีการจัดตั้งนะคะ ที่ดินทำกินเพื่อให้กับราษฎรมีรายได้นะคะ ก็เรียกว่ามีการจัดตั้งหมู่บ้านไทยสามัคคีขึ้นนะคะ ก็ปี สองสิบ ถึง สองสาม นะคะ แล้วต่อมาก็มีมติครม.ที่ กำหนดเขตปฏิรูปที่ดินเพิ่มเติมอีกปี สามหนึ่ง ก็จัดพื้นที่ให้สปก.ก็อยู่ในอุทยานทับลานนี้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งต่อมาก็จะมีการจัดที่ดินทำกินโดยมติครม.ให้กับ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย เรียกว่าพื้นที่พมพ.แล้วก็โครงการจัดที่ดินทำกินนะคะ ด้วยนะคะ ซึ่งเหล่านี้รัฐบาลก็อาศัยการจัดโดยอนุญาตให้ราษฎรเข้าไปอยู่โดยมติครม.นะคะ ซึ่งเมื่อเราดูตามหลักเกณฑ์ที่คุยกัน สิบสาม ข้อเมื่อกี้นี้จะเห็นว่าศักดิ์ของกฎหมายเนี่ยมติครม.เนี่ยก็ยังด้อยกว่าในส่วนของการประกาศเป็นอุทยานถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใน สิบสาม เกณฑ์เนี่ยเวลาเราเลือกด้วย One Map เนี่ยทำให้เราต้องเลือกในส่วนของเส้นที่ยังเป็นตามหลักเกณฑ์ สิบสาม ข้อคือเส้นอุทยานทับลานหลังปี สองสี่ แต่ก่อนปี สองสี่ ที่ประกาศไป เนี่ยเราต้องตัดออกแล้วเพราะว่าอุทยานทับสปก.ชัดเจนนะคะเราก็มาอาศัยเรื่องของอนุกรรมการนโยบายและมติครม.เพื่อพิจารณาว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยยังได้รับความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นทับลานเนี่ยพูดง่ายๆมีสามส่วนที่ทับกันสปก.ทับเขตอุทยาน
ครับ
เขตอุทยานทับที่ประชาชนที่อยู่มาก่อนนะคะแล้วก็ในส่วนของทับกับมติครม.ที่ให้เอาไว้นะคะที่จัดให้กับผู้
ครับ ครับ
พัฒนาชาติไทยนะคะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความมั่นคง แล้วก็ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะคะท่านก็ได้มีคำวินิจฉัยนะคะมาเนื่องจากราษฎรเนี่ยได้รับความเดือดร้อนก็มา ร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินท่านก็วินิจฉัยว่าเมื่อครม.ให้จัดที่ดินทำกินให้กับราษฎรชาวบ้านเนี่ยเวลานั้นแล้วเนี่ยถือว่าเขามาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นให้รัฐเนี่ยปรับเส้นอุทยานโดยใช้ใช้แนวเขตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่รัฐเนี่ยมีการวางหมุดร่วมกันระหว่าง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คืออุทยานนะคะ แล้วก็ทางในส่วนของสปก.ด้วยแล้วมีการปักหมุดในพื้นที่ดังนั้นคทช.จึงทำการแก้ไขนะคะโดยให้นะคะผ่านครม.นะคะมติครม.ครั้งล่าสุดเนี่ยก็ยึดตาม ในส่วนที่คทช.เสนอนะคะตามอนุวันแมปนะคะก็คือว่าให้ยึดแนวเขตเส้นอุทยานเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ
ครับ
โดยให้ทางกรมอุทยานเนี่ยกับ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยไปสำรวจแนวเขตให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนซึ่งจริงๆเรามีหมุดอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องรีเช็คอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเวลามันผ่านมานานนะนะคะก็เพื่อปรับแนวเขตอุทยานนะคะเพื่อให้ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยสามารถทำกินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อไปนะคะรวมทั้งมีพื้นที่ผนวกเพิ่มด้วยนะคะพื้นที่ที่เป็นป่าไม้สมบูรณ์เนี่ยก็จะให้ผนวกเพิ่มกลับเข้ามาในพื้นที่อุทยานทับลานด้วยเพราะว่าพื้นที่อุทยานเนี่ยเป็นมรดกโลกนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
ครับ
buffer ระหว่าง การเกษตรโดยพี่น้องชุมชนอยู่กับในส่วนของความสมบูรณ์ของอุทยานเนี่ยมันจะต้องมีการกำหนด ส่วนโซนให้ชัดเจนด้วยค่ะ
ซึ่ง ทุกๆหน่วยงานก็จะต้องมาบูรณาการแนวทางร่วมกันนะครับคราวนี้ อยากเรียนสอบถามพี่ติ๊กในเรื่องของในเชิงแนวนโยบายเองเนี่ยนะครับ สำหรับปัญหาแนวเขตที่ดินของรัฐ ทับซ้อนกันเนี่ยจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเนี่ย เป็นไปในลักษณะใดบ้างครับ
ค่ะเมื่อเมื่อแผนที่ One Map หนึ่งต่อ สี่พัน แล้วเสร็จเนี่ยนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่กลุ่มสาม เห็นชอบเนี่ยแล้วก็ปัจจุบันเราทำงานในอีกสิบเอ็ดจังหวัดก็คือในกลุ่มสี่
ครับ
ซึ่งเราคาดเราจะเร่งดำเนินการพยายามให้เสร็จภายในปีนี้นะคะอย่างช้าก็ปีหกเจ็ดนะคะซึ่งตรงนี้นะจะเห็นได้ว่า ประชาชนก็จะมีความชัดเจนและจะได้ประโยชน์ในเรื่องของว่าเอ๊ะที่ดินของเขาเนี่ยอยู่ใน แนวเขตที่ดินของรัฐหรือเปล่านะคะหรือถ้าอยู่นะคะเรายังเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาพิสูจน์สิทธิ์นะคะเพราะหลายครั้งหลายคราเนี่ยที่สคทชหรือสำนักงานเนี่ยอีกหนึ่งขาเนี่ยเราทำหน้าที่เรื่องของอ่านภาพถ่ายในอดีตนะคะเพื่อดูว่ามีร่องรอยการใช้ประโยชน์ก่อนการประกาศเป็นที่ดินของรัฐครั้งแรกหรือไม่นะคะยกตัวอย่างเช่นสมมติป่าสงวนประกาศปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหก เนี่ยก่อนการประกาศเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยราษฎรอาจจะเข้ามาอยู่ก่อนแล้วและมีร่องรอยการใช้ประโยชน์ในอดีตราษฎรเหล่านี้ประชาชนควรได้รับสิทธิ์และความเป็นธรรมนะคะที่จะสามารถที่จะนำไปออกเอกสารสิทธิ์ต่อไปได้เนื่องจากว่าในกรณีอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการป่ารุกคนนะคะ
ครับ
ในกรณีนี้นะคะก็จะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาในสู่ของกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ซึ่งเรามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเป็นประธานคณะกรรมการพิสูจน์สิทธิ์จังหวัดนะคะซึ่งจะกรณีที่ยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยก็จะส่งมาอ่านภาพถ่ายที่สำนักงานคทช.เราได้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ครับ ครับ
ในส่วนของทำเส้นแนวเขตของรัฐที่ชัดเจนเนี่ย ขอยืนยันตอนนี้ย้ำเลยนะคะว่ายังไม่ได้กระทบสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่ถือเอกสารสิทธิ์
อืม ครับ
ถึงแม้ท่านเนี่ยจะมีอย่างเช่นโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์อยู่ในพื้นที่อยู่ในพื้นที่ของรัฐนะที่เราทำแนวเขตกันแล้วเนี่ยท่านก็ยังมีสิทธิ์นะคะที่จะมาขอยื่นพิสูจน์สิทธิ์ได้ตามแนวทางที่เราได้เผยแพร่ตามคู่มือการพิสูจน์สิทธิ์นะคะ
อา ครับ ครับ คราวนี้อยาก เอ่อ ทราบถึงในเรื่องของความก้าวหน้าต่างๆอะนะครับว่าปัจจุบันเองปัญหา เอ่อ แนวเขตที่ดินของรัฐซ้อนทับกันเนี่ยนะครับ เอ่อ มีความคืบหน้าในการแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะก็มีความคืบหน้าเป็นลำดับนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะคะที่เราได้ทำกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปกลุ่มจังหวัดที่ยากขึ้นนะคะมีซ้อนทับกันตั้งแต่สองหน่วยงานถึงแปดหน่วยงาน
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นความยากอยู่ที่ว่าซ้อนหากซ้อนทับกันหลายหน่วยงานเนี่ยอย่างเช่นแปดหน่วยงานเนี่ยกฎหมายขัดกันหมดเลยนะคะเราก็ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะคะที่จะที่จะดูทำให้การการที่เราขยับมาถึงกลุ่มสามจะเห็นว่าอ่ะกลุ่มสามเนี่ยเอ่อเริ่มมีเคสที่ยากขึ้นมีจังหวัดที่มีการซ้อนทับกันมากแล้วก็ต้องศึกษาปัญหาในอดีตนะคะว่ามากลุ่มสี่เนี่ยเราจะขึ้นไปที่กลุ่มภาคภาคเหนือตอนภาคอีสานตอนบนนะคะก็สุดท้ายกลุ่มห้าก็จะลงใต้แล้วกลุ่มหกก็จะไปภาคตะวันตก
ครับ
นะคะก็เริ่มมี คิดว่าน่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรแล้วก็ภาคเหนือสุดท้ายซึ่งมีบริเวณป่าค่อนข้างเยอะก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะซึ่งก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าการความก้าวหน้าเนี่ยเราก็มาถึงกลุ่มสี่แล้วก็แปลเรียกได้ว่าดูไปประมาณเกือบ สี่ สิบสี่ จังหวัดของทั้งประเทศแล้ว ก็มีความก้าวหน้าเป็นลำดับที่เสนอต่อครม.หลังจากที่ครม.เห็นชอบอะค่ะพี่หลุยส์ก็ครม.ก็จะให้เวลาหน่วยงานของรัฐเนี่ยไปปรับเส้นตามที่เป็นแผนที่แนบท้ายของหน่วยงานนั้นๆ โดยยึดโยงแผนที่เดียวกันเนี่ยนะคะ จะให้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันในการที่จะทำแต่ละกลุ่ม ดังนั้นเนี่ยเราก็มีความที่เรียกว่าทำงานคู่ขนานกันนะเพื่อให้งานเดินหน้า ไม่ใช่ว่าเออแผนที่ต้องเสร็จทั้งเจ็ดกลุ่ม แล้วจะต้องมานั่งทำแผนที่แนบท้ายทีเดียว ตอนนี้คือกลุ่มหนึ่งผ่านแล้ว ก็ไปทำแผนปรับแผนที่ตามมติครม.ให้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันก็เคลื่อนไปแต่ละกลุ่ม
ครับ
นะคะ
ในในส่วนของการดำเนินการเพื่อการแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินของรัฐทับซ้อนกันดังกล่าวเนี่ยจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนหรือไม่ และถ้ามีเนี่ยรัฐเองจะมีแนวทางในการจัดการกับผลกระทบนั้นๆอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เราก็เปิดโอกาสนะคะ อย่างเช่นที่ว่าถ้าท่านอยู่ในแนวเขตที่ดินของรัฐ แล้วท่านเชื่อว่านะคะ อยู่ก่อนการเป็นที่ดินของรัฐครั้งแรกเนี่ย ก็สามารถมาพิสูจน์สิทธิ์เพื่อขอเอกสารได้ ซึ่งในอีกขาหนึ่งที่สำนักงานคทช.เนี่ยดำเนินการเนี่ยนะคะ เราก็พยายามดูเรื่องของความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนด้วย ซึ่งกฎหมายที่ดินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังห้ามอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราอ่านแปลภาพถ่ายพี่หลุย ข้อเท็จจริงก็คือว่าหากเห็นร่องรอยในพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยราษฎรก็ยังไปออกโฉนดไม่ได้ เพราะกฎหมายเนี่ยเขาเขียนห้ามไว้จริง ถึงแม้จะอยู่ก่อนนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้เรารับประเด็นความเดือดร้อนของประชาชนเข้ามานะคะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการหารือกับกรมที่ดินนะคะ กับทางกรมป่าไม้นะคะ ที่ว่าในกรณีที่ราษฎรเนี่ยอยู่ก่อนการเป็นที่ดินของรัฐเนี่ย หรือที่เรียกว่าป่าลุกคนเนี่ย รัฐคืนคืนความเป็นธรรมให้ก็ต้องนำไปสู่การออกเอกสารสิทธิ์ต่อไปได้นะคะ ส่วนในส่วนที่ประชาชนอยู่ในที่ดินของรัฐภายหลังการประกาศเป็นที่ดินของรัฐ หรือเรียกว่าคนลุกป่าเนี่ยนะคะ ก็ให้เข้ามาอยู่ในตะกร้าของการจัดพื้นที่ทำกินโดยถูกต้องตามกฎหมายภายใต้คทช.
ครับ
นะคะ ซึ่งเราจะไม่ได้ออกเป็นเอกสารสิทธิ์หรือโฉนด ก็คือขายเปลี่ยนมือไม่ได้
ครับ
แต่ว่าตกทอดถึงทายาทได้ ถึงลูกหลานได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในส่วนนี้หลังจากที่เรา clearing แผนที่ One Map เสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะเกิดความชัดเจนว่า
ครับ
ท่านอยู่ในที่ดินของรัฐเนี่ยใครเป็นเจ้าของ เช่นอยู่ในธนารักษ์ก็จะทำกิจการได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อ เปลี่ยนสิทธิ์เช่าได้อะไรได้ แต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ของป่าสงวนหรืออุทยานเนี่ยก็ต้องใช้ประโยชน์ที่ดินตามกฎหมายกติกาที่กำหนด เพราะฉะนั้นราษฎรเนี่ยจะมีความชัดเจนว่าเขาเนี่ยมีที่ดินเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายอะไรที่กำกับการใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนั้นอยู่นะคะ ประเทศก็ได้ประโยชน์ เพราะว่าเกิดความชัดเจนมีสามารถที่จะเดินหน้าในการพัฒนาก่อให้เกิด เอ่อ จี ดี พี ต่อประเทศเนี่ยต่อไปได้นะคะ
ครับ
ตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่า เราใครเป็นคนดูแลหรือกฎหมายใดเนี่ยที่จะต้องปฏิบัติในพื้นที่นั้นๆเนี่ยก็เหมือนกับเราไม่สามารถที่จะพัฒนาการใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าในส่วนของ One Map เนี่ยก็ชัดเจนคือในเรื่องของนอกจากลดข้อขัดแย้งแล้วเนี่ยก่อให้เกิดการพัฒนาเนี่ยประเทศต่อไปได้ด้วยนะคะ
ครับ และอย่างในกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามที่เอ่อได้ดำเนินการมาแล้วที่เป็นผลสำเร็จแล้วเอ่อแล้วก็เอ่อพอจะยกตัวอย่างเป็นเป็นเอ่อตัวอย่างที่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับฟังเนี่ยจะมีเอ่อเคสไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณภาคกลางและภาคเหนือตอนบนก็เดินหน้านะคะอันนี้ก็จะ หน่วยงานนี้กำลังปรับแผนที่แนบท้ายประกาศของของแต่ละหน่วยงานโดยยึดโยงแผนที่ฉบับเดียวกัน One Land One Law เนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องใช้เวลาเพื่อเนื่องจากต้องจัดทำเป็นลักษณะของพรดนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่กฤษฎีกานะตอนระหว่างนี้อยู่ระหว่างทำขั้นตอนแต่ว่า ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ามีความชัดเจนแล้วนะคะว่าเเราเนี่ยหรือพื้นที่เนี่ยเป็นของหน่วยงานใดเป็นเจ้าของนะคะ ในส่วนที่เรายังติดขัดเนี่ยบางบางพื้นที่เนี่ยที่ต้องใช้เวลาเราก็จะไม่ได้โฮไว้ให้หยุดการทำงานทั้งกลุ่มนะคะเราก็จะแขวนไว้ก่อนอย่างเช่นในส่วนของ เขาใหญ่อย่างเงี้ยเรื่องแนวเขต แผนที่ ทั้งสองฉบับถือไว้ไม่ตรงกันถึงแม้เป็นปีเดียวกันเราก็จะรอตรวจสอบเหล่านี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นว่าก็คิดว่าเดินหน้าเต็มที่เดินหน้าเต็มเต็มร้อยนะคะเพราะว่ายิ่งช้าไปเนี่ย
ครับ เออ ครับ
ประเทศก็เสียหายนะคะเพราะว่า
ครับผม
มันก็พัฒนาพื้นที่ไม่ได้ที่ดินก็ถือว่าเป็นเป็นทุนนะคะเป็น asset ที่สำคัญของประเทศ
ครับ
ที่จะต้องมาวางแผน ใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศนะคะ
ครับ ในมุมของเอ่อประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเนี่ยหลังจากที่ได้เอ่อแก้ไขเอ่อแนวเขตที่ดินเอ่อของรัฐซึ่งทับซ้อนกันแล้วเนี่ยนะครับด้วยแผนที่ One Map หนึ่งต่อ สี่พัน เอ่อแล้วเสร็จเนี่ยนะครับเอ่อจะมีเอ่อเป็นประเด็นชัดๆเลยว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างอยากให้พี่ติ๊กช่วยสรุปในมุมนี้ครับ
อือฮึ ค่ะง่ายๆเลยเอาเรื่องใกล้ตัวเลยสมมุติเราจะซื้อซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งอะตอนนี้กังวลกันมากว่าอุ๊ยเราจะหลงไปซื้อที่ในป่าหรือเปล่าซึ่งทั้งที่ไม่เจตนานะคะ ต่อไปนี้ก็จะชัดเจนเพราะว่าเรานอกจากทำแผนที่เนี่ยแล้วเนี่ยเราเมื่อเสร็จเนี่ยจะเผยแพร่นะคะเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ไม่ใช่ว่าใช้กันเฉพาะหน่วยงานภาครัฐเก้าหน่วยงานเก็บไว้คนเดียวไม่ใช่เราก็แผนที่เนี้ยใช้เพื่อการศึกษา
อืม ครับ ครับ
ใช้เพื่อมหาวิทยาลัยในการศึกษาวิจัยนะคะพื้นที่ใดเราค้นพบสิ่งใดนะคะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สัตว์พันธุ์พืชหรืออะไรนะคะก็ลงแผนที่เนี่ยได้เกิดความชัดเจนว่าที่ตั้งของเอ่อสิ่งที่เราค้นพบอยู่ที่ไหนอันนี้ก็จะเรียกว่า
ครับ
เป็นแผนที่ไทยหนึ่งเดียวที่จะส่งเสริมในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาต่อไปด้วย แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ในเรื่องของนอกจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยการขออนุญาต
อืม
ประกอบกิจการนะคะก็ไม่สับสน
ครับ
ให้มีความเร็วขึ้น เพราะว่าอารู้แล้วตอนนี้ยังงงอยู่ เช่นสมมุติว่าผู้ประกอบการด้านการทำเหมืองเนี่ยนะคะเขาก็เจอการขออนุญาตหลายฉบับ เพราะว่าอย่างบางพื้นที่เนี่ยซ้อนทับ อย่างเช่นสปก.อาจจะซ้อนทับกับป่าไม้หรืออุทยานเป็นต้นนะคะหรือว่าผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ของธนารักษ์เนี่ย ซ้อนทับกับเขตอุทยานก็จะทำให้เกิดความชักช้านะคะว่าใช้ประโยชน์ได้เท่าที่ไม่ขัดกันของกฎหมายนะคะปัจจุบันแต่ว่ากฎหมายเนี่ยวัตถุประสงค์กฎหมายมันกัดขัดกันอยู่แล้วนะคะทั้งเชิงอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยได้อะไรหนึ่งได้ความชัดเจน
ครับ
นะคะ ว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมายของของเขาเนี่ยหน่วยงานใดเป็นหน่วยงานอนุญาตนะคะสองเนี่ยเวลาเราจะ ซื้อที่ดินนะคะหรือว่า ทำลงทุนเนี่ยเราก็มั่นใจนะคะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายและใช้ประโยชน์อย่างถูกต้องอันนี้ชัดเจนนะคะต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะนำเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
มาติดตามการใช้เส้นด้วยนะคะแล้วก็หน่วยงานเมื่อเราทำแผนที่ฐานเสร็จเนี่ยนะคะหน่วยงานเจ้าของพื้นที่อย่างเช่นกรมที่ดินเนี่ยต้องไปพัฒนาต่อยอดด้วยนะคะเช่นในส่วนของแปลงเอ่อเอกสารสิทธิ์เนี่ยนะคะก็จะมีความชัดเจนพอมีความชัดเจนทำให้การซื้อขายเนี่ยเราก็มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้นะคะอันนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยแบบพัฒนายกระดับนะคะเป็นประเทศที่ที่เขาเรียกว่ามีความ ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดินมากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม ครับ ผมหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคงได้รับรู้เรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินของรัฐซ้อนทับกันด้วยแผนที่ One Map มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ วันนี้รายการ คิดเพื่อชาติเวลาหมดลงแล้วนะครับกับผมต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ สคทช สำนักนายกรัฐมนตรี ดอกเตอร์รวีวรรณ ภูริเดชที่ได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการมาให้สาระความรู้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์และมีคุณค่าอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 และรับชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิยบุตรวานิชพงษ์พันธ์และดอกเตอร์รวีวรรณภูริเดชขอลาไปก่อนสวัสดีครับ